และนอกจากเยอรมนีค่ะคุณผู้ชมท่านนายกก็ได้เดินทางไปที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะซึ่งก็ได้มีการพบหารือกับผู้บริหารหลายๆแห่งนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการหารือกับเจ้าของอาณาจักร แอล วี เอ็ม เอช นะคะคุณเบอร์นาร์ดอาร์โนค่ะซึ่งก็มาพร้อมกับเฟเดริก อาร์โนนะคะลูกชายคนที่สี่นะคะเป็น ซี อี โอ ของ Tag Heuer ด้วยนะคะซึ่งการมาฝรั่งเศสเมืองแห่งแฟชั่นในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมท่านนายกก็นำผลิตภัณฑ์จากชุมชนมาด้วยนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ากระจูดนะคะจากจังหวัดนราธิวาสนะคะรวมไปถึงผ้าขาวม้านะคะซึ่งจะสังเกตได้ว่าท่านนายกเนี่ยจะสวมใส่ผ้าขาวม้าในหลายๆที่ที่ไปเยือนในประเทศฝรั่งเศสเลยนะคะคุณผู้ชมโดยท่านนายกได้กล่าวผ่าน Account X ส่วนตัวว่าผมตั้งใจเอาผลิตภัณฑ์กระจูดของดีขึ้นชื่อของจังหวัดนราธิวาสและผ้าขาวม้าจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นสินค้าท้องถิ่นที่มีความโดดเด่นและเอกลักษณ์มาด้วยผ้าขาวม้าคือเครื่องหมายของการผูกมิตรมีความเป็นสากลและ multicolor ถ้าเราต่อยอดและขยายตลาดในต่างประเทศได้ในอนาคตข้างหน้าผ้าขาวม้าผืนละห้าสิบบาทอาจจะยกระดับราคาให้เป็น หนึ่งพัน บาทได้และนั่นคือการยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับคนไทยครับซึ่งหลังจากที่ภาพของท่านนายกเนี่ยถูกปล่อยออกมานะคะคุณผู้ชมก็เลยทำให้กระเป๋ากระจูดแล้วก็ผ้าขาวม้าเนี่ยมีการพูดถึง อย่างมากในโลกโซเชียลเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็มีการแนะนำแบรนด์กระจูดเจ๋งๆนะคะที่อยู่ในประเทศไทยเรานะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่จังหวัดนราธิวาสก็ดีหรือว่าจะเป็นกระจูดพัทลุงก็ดีนะคะซึ่งก็เรียกได้ว่าการนำผลิตภัณฑ์ชุมชนไปอวดโฉมที่ยุโรปในครั้งนี้ของท่านนายกเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสร้างกระแสตอบรับที่ดีรวมไปถึงสามารถที่จะต่อยอดผลิตภัณฑ์ชุมชนได้ดีอีกด้วยค่ะ